ป้าตำส้มตำ แซ่บๆตำไปชิมไป เน้นแซ่บแซ่บ เดี๋ยวไม่แซ่บตำไป ตำไปชิมไปเดี๋ยวไม่แซ่บป้าตำส้ม อ่ะครกนี้แซ่บ ป้าตำยังอดใจไม่ไหวเลย ป้าตำส้ม ตำไปชิมไป เดี๋ยวไม่แซ่บ ส้มตำแซ่บๆเลย ส้มตำแซ่บๆเลยทุกคน ส้มตำ สดจากในครกเลย ส้มตำสดๆในครกเลย ส้มตำสดๆจากในครกเลย ส้มตำ มากินส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆทุกคน มากินส้มตำแซ่บๆเลยทุกคน